ลูกรักของพ่อทุกคน มาตอนนี้ก็เป็นตอนที่สาม ของคัดเศษ เพราะนั้นว่าพ่อจะย้อนหลังไปนิดหนึ่ง ว่าทำไมถึงต้องมานั่งตายกันปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เนื้อแท้จริงๆมันก็ควรจะตายพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่เรื่องตายนี้ความจริงพ่อก็ลืมไปแล้ว เพราะว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า พ่อก็ต้องตายไปวาระหนึ่งซึ่งมันเป็นการตายนิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นเรื่องตายจริงเหมือนกัน เพราะว่าอายุไขของพ่อจริงๆมีเพียงแค่แค่อายุยี่สิบเจ็ดปี ตอนนั้นพ่อก็รู้สึกว่าจะเขียนไว้ในเรื่องของพ่อปานแล้ว ต่อแต่ว่าตอนนี้จะไม่ย้อนถึงไป เป็นว่าตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรัสมีพระบัญชาว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จะต้องสร้างตึกสองชั้น มีความกว้างแปดวา แล้วก็ยาวสามสิบวา จัดเป็นห้องแต่ละชั้นเป็นห้องสำหรับพระอยู่สี่ห้อง แล้วก็ปล่อยเป็นห้องโถง ไว้ประมาณยี่สิบวา แล้วก็หน้าห้องโถงชั้นบนทางด้านท้ายให้ตั้งเครื่องตั้งศพทำมันวิธีทุกอย่างที่พ่อตายแล้ว ตั้งเครื่องตั้งไว้ให้หมด ทำที่ถ่ายน้ำเหลืองแท้ระบายน้ำเหลืองไว้เสร็จ แล้วก็วิหารหลังนี้ที่ที่หลังนี้ให้เรียกว่ากุดังเก็บศพ ให้ทำวิหารคดสองข้างข้างหนึ่งยาวร้อยเมตร และก็สกัดด้านหลัง วิหารคดนี้ต้องมีหน้าต่างมีมุ้งลวด ให้เป็นที่พักของคนได้ และก็มีห้องส้วมห้องน้ำให้พอกับคนที่จะมาอาศัย พื้นที่ทั้งหมดจะมีคนนอนพักทั้งวิหารคดและอาคารหลังใหญ่ได้ประมาณหกร้อยคน ก็นั่งคิดดูว่าเวลานอนประมาณหกร้อยคน นี่เรียนถามท่านว่าทำเพื่อประสงค์อะไร ท่านบอกว่าเป็นความประสงค์ของฉัน แล้วก็ถามว่าบริเวณทั้งหมดนี้จะมีอะไรอีก ท่านบอกว่าให้มันบริบูรณ์ทุกอย่าง ให้ปลูกต้นดอกไม้รอบๆอาคารด้านนอกด้านด้านรั้วด้านนอก ให้เป็นดอกไม้ข้างในใครที่จัดสวนดอกไม้ให้สวยๆก็เป็นเรื่องของเขาให้เขาทำตามใจทุกอย่างเพื่อความสุขของคน แล้วก็มีวิหารแถวคือห้องแถว ห้องหนึ่งพ่อกะประมาณราคาประมาณห้าหมื่นบาท แต่ว่าตั้งราคาห้าหมื่นบาทคิดแล้วปรากฏว่าของขึ้นราคามันเกินไปเสียแล้ว ไอ้คนนี้เขาจะทำบุญด้วยเพราะก็ยังคิดห้าหมื่นบาท ท่านออกแบบของท่านเสร็จให้มีความเยือกเย็นพอ หน้ากุฏิทั้งหมดให้ปลูกต้นทองหลางเพื่อความเย็น แล้วก็ให้สร้างตามชื่อที่มีบุคคลรัก เป็นนั้นว่าส่วนน้นทั้งหมดทั้งตึกอำนวยการศาลาหลังใหญ่เมรุ ก็จะต้องใช้เงินกันประมาณยี่สิบล้านเศษ เฉพาะอาคารหลังใหญ่วิหารคดและทุกสิ่งทุกอย่างครบท่านบอกว่าต้องใช้เงินประมาณหกล้านบาท ความจริงราคาของท่านบอกไม่เคยผิด บอกว่าพระพุทธรูปที่จะตั้งบนหลังคาหน้าด้านหน้าให้ตัดออก เอาไปทำเป็นฐานที่ตั้งนั่งหน้าตึกอำนวยการ ทำแบบสภาวะพระนิพพานแต่ว่าไม่ใช่จตุรมุขจะมียอดกลาง เพราะมีอยู่แล้วที่เดิมให้ใช้เป็นเจดีย์ห้าองค์คือองค์ใหญ่อยู่กลางองค์ริมริม มีสี่มีอยู่สี่มุม และให้ประดับไปด้วยกระจกเงาขาวทั้งหมด แทนที่ใช้สีใช้ทองไม่ใช้ให้ประดับกระจกทั้งหมดทั้งเจดีย์ทั้งอาคารทั้งพระพุทธรูป ปางพระนิพพาน หมายความมาปางที่อยู่ในพระนิพพานตอนนี้พ่อก็สงสัย พอกลับลงมาแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านห่างออกไปนิดหนึ่ง พ่อก็นึกไม่ออกว่าทำไมเนาะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสอย่างนี้ แต่ก่อนที่ท่านจะถอยออกไปนิดหนึ่งท่านก็บอกว่าช่วงโน้นตอนที่สอง ให้เป็นจุดที่คนปฏิบัติเพื่อตัดสังโยชน์ มุ่งหมายเรื่องสังโยชน์ให้ทำเสียงตามสายตัดเป็นสองตอน เสียงตามสายธรรมดาฟังทั่วกันหมด แต่ว่าเวลาจะใช้ฝึกสังโยชน์ให้ตัดเฉพาะตอนหลังที่ที่สร้างใหม่ เพราะว่าตอนนั้นจะต้องพยายามเปิดขยายเสียงกันเกือบทั้งวัน แล้วก็อาคารที่สร้างพุทธรูปข้างล่างให้ใช้งานได้อย่าปล่อยให้ไร้ประโยชน์ เป็นนั้นว่างานนี้พ่อก็สงสัยมาท่านถอยไปแล้วท่านปู่ของลูกก็เข้ามา ท่านถามว่าลูก ที่สมเด็จทรงตรัสอย่างนั้นลูกจำได้ไหม ว่าทำไมมาตัดความตายกันในตอนนี้ แล้วทำไมจึงสั่งให้ตัดให้ตั้งเครื่องตั้งเพื่อการตาย พ่อก็นึกไม่ออก ท่านก็ทรงตรัสว่าลูกจำได้ไหม ว่าคราวที่ลูกป่วยหนักเมื่อมีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า หลังจากนั้นที่ลูกจะไปตามความมุ่งหมายเดิมตามกำลังบุญบารมีของลูก แต่ท่านยับยั้งไว้ บอกว่ายังไปไม่ได้ ว่าคนของเธอที่ติดตามเธอมาชาติในอดีตก็มีมาก คนของโยมเธอก็มีมาก และคนของพระองค์ที่ควรจะได้ผลในความดีก็มีมาก จะต้องอยู่เพื่อคนพวกนี้ก่อน แล้วสมเด็จพระชินวรก็ทรงตรัส ว่าขอลูกจงช่วยกิจของพ่อต่อไปอีกสิบปี เรื่องสิบปีนี่มันครบพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่ว่าท่านจะทำพิธีต่อจะต่อปีนั้นมันจะต่อไม่ได้เพราะนั่นเป็นเป็นการปีต่อปีที่สุดต่อไม่ได้ ก็ต้องทำพิธีขอต่อการให้ตั้งเครื่องศพทั้งหมดถือว่าตัวตายไปแล้ว ก็ถือว่าคนเก่าตายไปเป็นการสร้างกันขึ้นมาใหม่เป็นการเกิดใหม่ แล้วก็มาปีนี้ปลายปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ท่านคิดว่าการก่อสร้างปีนั้นถ้ารอถึงปีนั้นจริงๆคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตึกใหญ่ให้ลงมือสร้างไม่ไม่เกินเดือนเมษายน อาจจะเสร็จเรียบร้อยเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อาจจะเสร็จเรียบร้อยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถ้าถึงตอนปีนี้ท่านขอไม่ได้ ท่านยับยั้งไม่ได้จึงตัดให้ลูกตายไปเสียในตอนนี้ พอท่านตรัสอย่างนี้ก็มีความเข้าใจ แต่ว่าการอยู่ไปกี่ปีลูกรักจงอย่ารู้เลย และก็จงอย่าเชื่อขันธ์ห้า ถ้าขันธ์ห้ามันจะพังจริงๆนี่มันก็ทนกันไม่ไหว มันก็จำจะต้องไปฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทุกคนจงคิดจงทราบ ว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เขียนว่าพ่อดีๆอยู่ มันก็ท้องเดินมาเฉยๆกำลังยังดีอยู่มันก็ตาย ก็พอดีเมื่อวันที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า ลูกพรนุชมันเล่าให้ฟังบอกว่าอาการเป็นเหมือนพ่อ หลังจากกลับมาจากอินเดียแล้วก็หน้ามืดมีสภาพเช่นเดียวกัน นี่จงอย่าเชื่อชีวิตนะลูกนะ ที่ร่างกายของคนทุกคนจงอย่าคิดว่ามันจะอยู่เวลานั้นถึงเวลานี้นี่ไม่ถูก คิดว่าเราตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอ เออเตรียมใจไว้ว่าเราจะตายแล้วเราจะไปไหน ถ้าเราจะไปสวรรค์อย่าเป็นเทวดาก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์ ให้ทานเสมอมีหิริโอตตัปปะอายความชั่วเกรงกลัวความชั่ว อย่าเอาอย่างพวกอลัชชีทั้งหลาย ที่มีความหน้าด้านไม่เกรงกลัวความชั่วไม่เคารพในพระธรรมวินัย ไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ไม่เคารพในกฎมหาเถรสมาคม พวกนี้เขามีความทุกข์ปล่อยเขาไปตามทางของเขา และก็อย่าไปสนใจกับพวกปทะปรมะที่มาจากอบายภูมิ ความรู้ของพวกเราเขาจะคัดค้านทุกอย่างนั่นเป็นเรื่องของเขา เขาจะกลับลงนรกใหม่ลูกจงอย่าไปกับเขาเลย และลูกทุกคนไปรู้จักสวรรค์รู้จักนรกรู้จักเปรตรู้จักอสุรกายรู้จักสัมภเวสี รู้จักภูมิเทวดารู้จักรุกขเทวดารู้จักอากาศเทวดารู้จักพรหมรู้จักนิพพาน ทั้งหมดนี้ให้จิตใจต้องการอยู่เฉพาะจุดเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้พ่อจะถอยหลังไปถึงการป่วยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า คือลักษณะการป่วยคือลักษณะกำลังใจมันต่างกัน การป่วยคือการตาย สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่มีทุกขเวทนาทางใจ คือทางกายมันมีทุกขเวทนาอย่างไรพ่อไม่รับทราบมันหมด คือไม่ได้ตั้งใจรับทราบมันไม่ปรากฏกับใจแสดงว่าใจกับกายกับประสาทมันแยกกันเสียแล้ว มันไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน มันก็เป็นเรื่องแปลกมันน่าจะมีความรู้สึก อาการของโป่งนี่เคยเป็นมาแล้ว ตอนนี้มาปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เจ้าอาวาสคือพระครูสังฆรักษ์อรุณอรุณโน ไปนิมนต์หลวงพ่อสองวาระคือจากวัดปากคลองมะคำเท่าวาระหนึ่ง และก็ที่วัดสะพานอีกวาระหนึ่ง ปีนั้นความจริงพ่อก็ไม่อยากจะมา แต่ท่านให้คำรับรองทุกอย่างว่างานก่อสร้างทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าแรงงาน เพราะว่าที่นี่มีช่างมาก ท่านรับในการช่วยทุกอย่างพ่อก็มา แต่ความจริงพ่อก็เป็นคนโง่เหมือนกันนะลูกนะ เพราะทุกสิ่งตามสัญญาที่ท่านให้ไว้เมื่อมาถึงวัดท่าซุงแล้วไม่มีอะไรเหลือเลย แต่ทั้งนี้ก็อย่าไปโทษท่านก็ควรจะโทษกรรมของเรา เรามีเป็นคนมีกรรมก็ต้องรับผลของกรรม แต่ว่าพ่อก็มีความมั่นใจพอก่อนที่จะมาก็ทำพิธีอัญเชิญ อาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทวดาและพรหมทั้งหมดว่าควรมาไหม ท่านก็บอกว่าควรมาแต่ว่าสัญญาจงอย่าถือว่าเขารักษาสัญญา ว่าคนที่นี่เขาถือพวกถือพ้องพวกเขาจะดีพวกเขาจะช่วยยังไงก็ตามเขาจะถือพวกกันเป็นสำคัญ แต่ว่างานใหญ่เราจะทำได้คือมันเป็นที่สำคัญจุดหนึ่งคือที่หลวงพ่อใหญ่ทำไว้ จุดนี้เป็นแดนที่ปรากฏว่ากันดารที่สุดทางด้านจิตใจแต่ก็ยังมีคนดี ไม่ใช่มีแต่คนไม่มีเหตุมีผล เราจะเป็นที่เป็นจุดหนึ่งที่จะสร้างกำลังใจคนจากดินแดนที่ประกอบไปด้วยความยากแค้น และดินแดนที่ไร้ความหมายจากคนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา เพราะว่าเขามีความเบื่อหน่ายในปฏิปทาเดิมมาก่อนก็ช่างเขาเราทำขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นการฟื้นฟูกำลังใจของคนดี พ่อก็มา เริ่มมาแล้วพ่อก็ไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพระพุทธพยากรณ์ทั้งหมด พอมาถึงแล้วปรากฏว่าพ่อก็ถูกทอดทิ้งด้วยประการทั้งปวง เพราะนั้นว่าพ่อก็ทำงานตามหน้าที่ของพ่อ ขอลัดเรื่องทุกขเวทนา เรื่องอื่นทั้งหมดขอลัด อย่าเล่าเป็นประวัติเลย ตั้งแต่เริ่มมาพ่อก็ป่วยมาแล้วพ่อก็ป่วยตลอดอาการป่วยคราวนี้มันแปลกโลกทุกขเวทนามันมากกว่าครั้งที่ เจ็ดนี่เป็นครั้งที่หกนะ ร่างกายมันส่วนหน้ามืดเสมอท้องไม่ปกติ บางครั้งพ่อก็ลุกรับแขกไม่ไหว แต่รู้สึกว่าชาวบ้านเขาก็ดีเหมือนกัน บางครั้งพ่อป่วยจนลุกไม่ไหวไอใจแย่เขาก็มาใช้ให้เป็นหมอดูบ้าง เป็นอะไรต่ออะไรบ้างก็น่าแปลกคนแถวนี้แปลก มาจากที่ไหนก็ไม่ทราบถือว่าพระเป็นทาสสำหรับรับใช้ พ่อมองดูแล้วก็มีความสลดใจ ถ้าถอยหลังมาใกล้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า สามปีนี้พ่อมีโรคอย่างหนึ่งคือทางท้องมีการอาเจียนเป็นปกติ ร่างกายส่วนพอลุกขึ้นมามันก็ทำท่าจะล้มหน้ามืดเสมอ พ่อก็ต้องใช้กำลังใจช่วยทุกขเวทนามันยุ่งมากมันมีการเสียดมีมีการอืดเป็นปกติธรรมดา แต่เวลาแขกมาใครไปใครมาพ่อก็ใช้ความอดกลั้นความอดทน ครั้งหนึ่งขึ้นไปนั่งบนมาสสอนธรรมปฏิบัติ ในเวลานั้นมีคนเอาจริงเอาจังภายนอกอยู่สามคนคือคุณโยมน้อยโยมพวงและก็โยม อะไรเนาะนึกชื่อไม่ออกเสียแล้ว เออโยมนี่ก็ก็อยู่วัดนี่แหละ โยมทองดีโยมน้อยโยมพวงโยมทองดีแล้วก็มีครูนนทานันทวงศ์มีพี่วง แล้วก็มีพระที่อยู่ด้วยสองสามองค์ปฏิบัติธรรมะกัน ครั้งหนึ่งขึ้นไปบนธรรมาสน์อาเจียนมาเต็มกระโถน ทุกคนบอกว่าถ้าไม่สบายก็พักพ่อก็เลยบอกว่า ถ้ายิ่งไม่สบายก็พักไม่ได้ต้องเร่งรัดตัวเอง ในการก่อสร้างก็ไปสร้างที่วัดสามจีนด้วยที่วัดเสริมศรีสุขสวัสดิ์ แล้วก็สร้างที่วัดท่าสูงด้วยตามลำดับมาอดทนทุกอย่างจะไปไหนมันก็ไม่สบาย ประสาทมันก็เวียนหน้ามันก็มืด ต้องต่อสู้กับกำลังทุกอย่าง และต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเดือนกันยายนปีนี้การเครียดจัด มีวันหนึ่งใกล้จะเลยกลางเดือนไปแล้ว พ่อสั่งเขาทำ เขาทำประปาเวลานั้นสร้างรั้วบริเวณวัดด้วย แล้วก็ทำประปาด้วยแล้วก็สร้างอาคารอีกหลังหนึ่งด้วยต่อไปเป็นที่พักของสงฆ์ ตอนเช้าเวลาประมาณสามโมงเช้าไปนั่งดูเขาตอกน้ำประปา มันนั่งอยู่ก็นั่งดีๆนี่ลูกไม่มีอาการอย่างอื่นเลย แต่ว่านั่งอยู่เสร็จอยากจะลุกกลับพอลุกขึ้นมามันก็เจียนอย่างหนัก เดินกลับมาถึงมุมรั้วอาเจียนอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง พอจะเข้าประตู รั้วก็อาเจียนอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงนิ่นที่เตียงก็อาเจียนอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ลุกไม่ไหว วันดีในเรียบมาในเรียบเป็นหมอก็บอกให้ในเรียบไปหาน้ำเกลือมา กว่าจะไปหาน้ำเกลือมันได้จะมาก็หลังจากเพลไปแล้ว หลังจากฉันเพลฉันไม่ได้ฉันน้ำข้าวต้มไปนิดหนึ่งมันก็อาเจียนออกมา ในช่วงต่อหน้านี้มาสองปีนะกินอะไรมันก็อาเจียน กินเข้าไปมากก็อาเจียนกินน้อยก็อาเจียน ก็ได้ได้ใส่ยาวิตามินเข้าไปช่วยช่วยไว้เท่านั้นมันอยู่ที่ยา ตอนนี้เขาให้น้ำเกลือตอนแรกก็มีคนแค่สามคนไม่ได้เรียบหนึ่งคน แล้วก็มีพี่วงอีกหนึ่งคน แล้วพอดีครูนนทานันทวงศ์เวลานั้นยังไม่ได้มาลูกนนทายังไม่ได้มาอยู่ด้วย ยังอยู่บ้านโรงเรียนหยุดเธอก็มา มีคนอยู่สามคน พอเขานำเกลือไปประมาณสักครึ่งถุง เขาให้ช้าๆพ่อก็ลืมตาขึ้นมา ก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนมาจากไหนกันเต็มกุฏิหมด เห็นลูกนนทานันทวงศ์ร้องไห้ พ่อก็เลยหลับตาไปใหม่ไว้เขาร้องไห้ทำไมเราก็สบายดีนี่ แต่จิตใจมันสบายโลกตอนนั้นขณะนั้นทุกขเวทนามันบีบคั้นร่างกายอย่างหนัก พ่อก็ใช้กำลังรวบรวมกำลังใจไอ้กำลังใจความจริงไม่ต้องรวมมันมากว่าถ้าจิตเราเป็นกุศลอยู่เป็นปกติ เวลาที่มันจะตายจริงๆแล้วป่วยหนักกำลังกุศลมันจะเข้ามารวมตัว พอก็ให้น้ำเกลือพอก็ให้เขาเริ่มเดินน้ำเกลือก็หลับตา จับอนาปานสติได้สองครั้ง อาทิสมานกายมันก็ออกไปข้างนอก พอออกไปแล้วขึ้นไปบนอากาศไปไม่ถึงไหนตัวนั้นอยู่ที่อากาศ ปรากฏว่าในอากาศดาดาษไปด้วยเทวดาและพรหม พระอรหันต์ที่นิพพานแล้วแม้แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงประทับอยู่ เวลานั้นก็เข้าไปเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระบรมครู กราบพระอรหันต์ทุกท่านคือกราบทีเดียวทุกท่านนะไม่ใช่ไปนั่งกราบทุกองค์ไม่ไหว กราบบิดามารดาในอดีตกราบครูบาอาจารย์ทั้งหมดแล้วก็ท่านผู้มีคุณ ก็นั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาดูร่างกายมันไม่ใช่คน มันเป็นร่างกายของเทวดาแต่ดูจะให้เหมือนเทวดามันก็ไม่เหมือน จะเหมือนพรหมมันก็ไม่เหมือนมันเป็นแก้วเป็นประกายขาวแพรวพราวหมด อยู่ตรงหน้าองค์สมเด็จพระบรมสุคต และส่วนหนึ่งของตาก็มองเห็นที่อยู่ที่อาศัย แพรวพราวสวยสดงดงามสว่างไสวยิ่งกว่าวาระอื่น วาระที่มีจิตเป็นปกติอยู่กับร่างกายขึ้นไปแล้วมันไม่ผ่องใสเท่านั้น เห็นอยู่ไม่ไกลเลยพร้อมที่จะเข้าได้ทันที รอเวลาอยู่ประมาณไม่กี่นาทีจะหกโมงเย็น ตอนนี้ลูกฟังให้ดีนะ พ่อต้องการให้ลูกทราบว่ากำลังจิตที่มันมีกำลังไม่เท่ากัน ตอนนี้ทุกขเวทนาของพ่อมันบีบคั้นร่างกายทุกอย่าง ร่างกายไม่มีความสุขร่างกายไม่มีความดีแสดงว่าจิตมันยังเกาะอยู่มาก ไม่เหมือนกับครั้งที่เจ็ดคือพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทุกขเวทนามันมีแต่ใจไม่ได้สนใจเลยไม่รู้ว่ามีทุกขเวทนาอันนี้แปลก อันนี้ลูกต้องจำนะเรื่องสังขารุเปกขาญาณวางไว้เสมอๆว่ามันก็มันเราก็เราเราไม่ใช่มันแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรา เรื่องการหิวเป็นเรื่องของมันป่วยไข้ไม่สบายเป็นเรื่องของมันหนาวร้อนเป็นเรื่องของมัน ปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นเรื่องของมันมันจะตายมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็เราคือใครลูกทุกคนทำมโนมยิทธิได้หมด เวลาที่ลูกออกไปจากกายไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานไปนรกไปแดนเปรตอสุรกาย ลูกแบกร่างกายนี้ไปหรือเปล่า เป็นอันว่าลูกทุกคนก็ไม่มีใครแบกไป ถ้าไม่มีใครแบกไปก็จงจำไว้ว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรา ไม่วางมาเสีย ที่ตอนนั้นพ่อก็วางเหมือนกันแต่ก็วางไม่ค่อยจะได้ วางได้เป็นขณะขณะ บางครั้งจิตมันก็เกาะ เกาะมันห่วงก็รายได้ไม่ค่อยดีมันเป็นหนี้เขามาก เป็นหนี้เขาระดับเป็นหมื่นก็หนักใจ ซึ่งตรงกันข้ามกับเวลานี้เป็นหนี้เขาเป็นล้านยังไม่หนักใจ แต่ถือว่าเป็นหนี้เราไม่ได้เป็นหนี้ส่วนตัว และเงินของพ่อทุกบาททุกสตางค์ที่เขาถวายมาตามอัธยาศัยก็คือเงินส่วนตัว พอพ่อรับปุ๊บพ่อไม่ได้คิดว่าเป็นเงินส่วนตัวพ่อถือว่านี่เป็นเงินของสงฆ์ ถ้าพ่อจะใช้อะไรมันต้องเป็นประโยชน์ของสงฆ์ทั้งหมด คือว่าไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวถ้าเพื่อส่วนตัวแล้วพ่อไม่เอา พ่อไม่มีภารกิจเรื่องส่วนตัวนอกจากยารักษาโรคเท่านั้น อย่างอื่นของเล่นของที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่มีสำหรับพ่อ พ่อจะสั่งซื้อของอะไรก็ตามต้องเป็นสาธารณประโยชน์ เมื่อถึงเวลาใกล้วันแล้วก็ทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าไปได้แล้วหรือยัง ท่านก็ตรัสถามว่าไปไหนก็กราบเรียนบอกว่ามีสัญญาไว้สิบสองปี วันนี้เป็นวันครบสิบสองปีแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าสิบสองปีก็ช่างเถอะ คนของคุณที่ก็ติดตามคุณมา ในอดีตชาติมีจำนวนแสน คุณยังไม่สามารถจะช่วยเขา อย่างน้อยที่สุดให้ไปอยู่ดาวดึงส์ได้ และคุณของโยมของคุณก็ยังมีอีกมาก และคุณของฉันที่ต้องพลอยติดต่อกับคุณอาศัยคุณด้วยยังมีอยู่ ในเมื่อคนทั้งหมดนี้ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ คือไม่สามารถอย่างน้อยที่สุดต้องทำตัวให้ถึงดาวดึงส์ได้ คุณยังไปไม่ได้ นี่กราบเรียนถามนั้นว่าก็ในเมื่อเขาไม่มาข้าพเจ้าจะไปตามเขาที่ไหน เพราะว่ามันเป็นเวลาที่สองปีแล้วเขาไม่มากัน พระองค์ก็ทรงตรัสว่าไม่เป็นไร หลังจากนี้ไปฉันจะเกณฑ์มาโยมท่านก็บอกว่าคุณไม่เป็นไรหรอกโยมจะช่วยเกณฑ์มา ก็กราบเรียนนะว่าเกณฑ์มาก็ไม่เป็นเรื่องร่างกายมันไม่ดีจริงๆจะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องทนต่อสู้ ใช้ขันติระงับทุกขเวทนาเป็นปกติ ถ้าร่างกายไม่ดีอย่างนี้จะทำงานไหวหรือ ท่านก็บอกก็ไม่เป็นไร เธอรับอยู่ได้นับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายจะดีขึ้นตามปกติ ตามลำดับแล้วก็จะดีกว่าเดิม เป็นนั้นว่าลูกรักทั้งหลาย จะพูดต่อไปเวลาก็หมดเสียแล้วที่ลูกนะ ดูคัสเศษหน้านี้เทปนั้นมันยังไม่หมดแต่ก็ห่วงหน้าที่สอง ถ้าพูดมากเกินไปเข้าเครื่องบันทึกถ่ายทอดหน้าที่สองมันจะขาด สำหรับหน้านี้พ่อก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะเป็นการศึกษาในด้านทุกขเวทนา รักษากำลังใจแล้วก็เปรียบเทียบกำลังใจว่าการตายแต่ละคราวทุกขเวทนาไม่เสมอกัน สำหรับหน้านี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคน ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงประทาน ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี